Land Cruiser Prado เครื่องยนต์ดีเซลแท้นะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบสอง สภาพสวยทั้งภายนอกและภายในนะครับ คันนี้รถเจ้าของดูแลดีมากครับ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ รถมีประวัติเข้าศูนย์ Toyota ตลอด สามารถตรวจสอบประวัติได้แล้วก็การันตีว่าเรื่องตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ส่วนภายในก็เป็นเบาะหนังแท้สีเบจทั้งคันนะครับ สภาพสวยมากนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะไฟฟ้าคู่หน้า รวมถึงเบาะแถวที่สามก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ หลังคา SUNROOF และระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกตำแหน่ง ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยมาดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องรหัส หนึ่ง เค ดี เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ สภาพของตัวถังนะครับ อย่างที่บอกไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ห้องเครื่องสวยห้องเครื่องเดิมๆนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ และผมก็ขายพร้อมให้กับป้ายทะเบียนสวยๆเลขนี้ไปเลยนะครับ สำหรับราคาขายของรถคันนี้ผมก็ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลนะครับ หรือนัดหมายดูรถทดลองขับได้ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพมหานครนะครับ